วันนี้ เจ้าหน้าที่ของสถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสระแก้ว ได้มาขอ <coughs> ให้อวยพรปีใหม่ในวันนี้ <coughs> นับว่าเป็นโอกาสที่ดี ประชาชนทั่วไป จะได้ฟังได้รับทราบ ก่อนอื่นหลวงพ่อ <coughs> จึงให้คุณยศักดิ์ ได้ไหว้พระ แล้วก็สมังศีลห้า ศีลห้าข้อนี้ <coughs> ทุกคนประชาชนทุกคน มีอยู่แล้ว แต่ว่าจะรักษาหรือไม่รักษาอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น วันนี้จึงจะได้พูดถึงศีลห้าข้อ ซึ่งเป็นการปรารภของเจ้าพระคุณสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าวาดวัดปากน้ำ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช <coughs> ได้ปรารภว่า ต้องการให้มีหมู่บ้านศีลห้า ซึ่งท่านปรารภว่า หมู่ประชาชนทุกหมู่เหล่า <coughs> มีศีลห้า รักษาศีลห้า ถ้าทุกคนมีศีลห้าด้วยกันแล้ว บ้านนั้นเมืองนั้น อำเภอนั้นประเทศนั้น <coughs> ก็จะมีความอยู่เย็นเป็นสุข โดยทั่วหน้าทุกคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าศีลห้านี้เป็นเรื่องสำคัญ แม้พระพุทธเจ้าเองก็ทรง <coughs> ได้ตรัสว่า <coughs> สีเลนะสุคติงยันติเนี่ย บุคคลจะไปสู่สวรรค์นิพพานได้ คำม้วนหางศีล บุคคลนั้นต้อง <coughs> มีศีล สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะมีทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะการรักษาศีล สีเลนะนุนนิพพุติงยันติ บุคคลทั้งหลายจะไปสู่พระนิพพานได้ ก็เพราะการรักษาศีล เพราะฉะนั้นในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี้ <coughs> หลวงพ่อจะพูดถึงศีลห้า มีห้าข้อศีลห้าห้าข้อนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง <coughs> ภาษาบาลีว่า ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลเป็นภาษาไทยว่า ข้าพเจ้าของดเว้นด้วยเจตนา ในการฆ่าสัตว์ ทุกชนิดเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ <coughs> ประการที่สอง <coughs> อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลเป็นภาษาไทยว่าข้าพเจ้าจะของดเว้นด้วยเจตนาในการลักการขโมยถือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ให้โดยอาการขโมยอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลเป็นภาษาไทยว่า ข้าพเจ้าจะงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อนี้ก็สำคัญเป็นข้อที่3คือไม่นอกใจสามีภรรยา จึงมีศีลข้อที่3ไว้ <coughs> ข้อที่4ภาษาบาลีว่ามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลเป็นภาษาไทยว่าข้าพเจ้าจะของดเว้นจากการพูดเท็จ พูดคำหยาบพูดสำราบเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียดเหล่านี้เป็นต้น ข้อที่5 <coughs> เป็นข้อที่สุดท้ายแล้วก็เข้าใจว่าจะสำคัญมาก เพราะว่าศีลข้อนี้ถ้าใครล่วงแล้วตั้งอยู่ในความประมาท ก็ไม่มีอย่างเดียวอาจจะละเมิดข้ออีกข้างต้น4ข้อไปด้วย ภาษาบาลีว่าสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลเป็นภาษาไทยว่า ข้าพเจ้าของดเว้นจากการดื่มสุรา สุราแปลว่ากล้า เมรยะ <coughs> มัชฌะแปลว่าน้ำเมา เมรยะแปลว่าเมลัยเครื่องดองของเมา ถ้าใครดื่มเข้าไป แล้วก็จะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรง บัญญัติข้อที่5ไว้นี่สำคัญมาก เฉพาะปีใหม่นี้ ทุกท่านญาติโยมทุกคนไม่ว่าเฉพาะจังหวัดสระแก้ว ที่ประเทศไทยเราทั้งหมดนี้ ก็พยายามระมัดระวัง เวลาจะขับรถขับเรือ หรือว่าเดินทางไกลไปทางเรือ ต้องระมัดระวังไม่ควรดื่มเฉพาะคนที่ขับ พาหนะ ขับรถก็ดีขับเรือก็ดี ขับเครื่องบินก็ดี เหล่านี้เป็นต้นให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้ว ทั้ง5ข้อนี้ก็บริสุทธิ์บริบูรณ์ จึงมีอานิสงส์ดังที่ได้กล่าวแล้ว ในอีกประการหนึ่ง <coughs> เจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำท่านปรารภอยากจะให้ ในหมู่บ้านทุกๆหมู่บ้านในประเทศไทยเนี่ย <coughs> ต้องยิ่งวัดในจังหวัดสระแก้ว ท่านได้มาเยี่ยมจังหวัดสระแก้วท่านได้ปรารภว่าต้องการอยากให้มี <coughs> ศีลหมู่บ้านศีลห้า ทั่วทั้งจังหวัดสระแก้ว แล้วในขณะนั้นก็พอดีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน ภัครพรเทียนชัย <coughs> ได้มาอยู่ด้วย ท่านก็เลยได้นำเอาโครงการนี้ ได้ไปแนะนำ ชี้บอกให้กับประชาชนทั่วไป ให้มีศีลห้าและรักษาศีลห้าเหมือนดังคำที่เจ้าพระคุณสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์เจ้าวาดวัดปากน้ำผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนี้ <coughs> จึงได้ปรารภอยากจะให้มีหมู่บ้านศีลห้าทั่วประเทศไทย ก็ยิ่งที่วัดสระแก้วที่จังหวัดสระแก้วนี้ ท่านได้มา เยี่ยมที่วัดสระแก้วแล้วก็ปรารภดังที่ได้กล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องศีลห้านี้หลวงพ่อขอเน้นอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกคนไปช่วยกันแนะนำพร่ำสอน นะแนะนำพร่ำสอน <coughs> ข้อที่หนึ่งก็คือ ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ อาการที่ศีลห้าจะขาดทั้งห้าข้อนั้น มีอยู่ 3ประการ ข้อที่หนึ่งเปรียบเทียบข้อที่หนึ่งก่อนว่า 1ฆ่าเอง 2ให้ผู้อื่นฆ่า 3สัตว์นั้นตายเพราะเราอันนี้เป็น วิธีการปฏิบัติศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งจะขาดก็เพราะดังที่ได้กล่าวแล้วคือเจตนาสำคัญมาก ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ชัดเจน ยกตัวอย่างว่ายุงบินมากัดเรา แล้วเราก็บอกว่ายุงตัวนี้มันมากัดกินเลือดเรา เราจะต้อง <coughs> เอาให้ตายเลยมันมากัดเรา ก็เลยยกมือขึ้นด้วยเจตนา ก็ตบลงไปแปะปรากฏว่ายุงตาย นั่นแหละศีลข้อที่หนึ่งคือปานาขาด อันนี้ข้อที่หนึ่ง เอาข้อที่สองก็เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเราไปในที่สถานที่ต่างๆมากๆเป็นร้อยเป็นเยอะๆขึ้นไป เราถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปในสถานที่เคารพนับถือนั้นอยู่รวมกันเยอะๆแล้วเวลาขากลับ เรากลับหลงรองเท้าไปใส่ผิดรองเท้าคนอื่นไปถึงบ้าน นึกได้ว่าอ๋ออ้าวไม่ใช่รองเท้าของเรา แล้วต่อไปก็เลย ของเราเท้าเราเก่า เราใส่มานี่รู้สึกใหม่เพราะงั้นก็เราเอาซะเลยอันนี้ศีลข้อที่สองก็ขาดต่อไปก็ชั้นใดกับชั้นนั้นอีก3ข้อก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นขอให้ ได้นำไปเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชน ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพ่อค้าประชาชนข้าราชการในจังหวัดสระแก้วของพวกเรา งด การทำไม่ดีคือการทำชั่วให้รักษาศีลห้าว่างยิ่งในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า 2557 และต้อนรับปีใหม่ 2558 ทุกท่านจะได้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน เพราะฉะนั้น <coughs> ในที่สุดนี้หลวงพ่อให้ คำแนะนำแค่ศีลห้านี้ก็คงจะประเสริฐแล้ว ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยอวยพรก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน <coughs> จังหวัดสระแก้วของพวกเราจงปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่าน ที่คิดดีพูดดีทำดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สคส.ปีนี้หลวงพ่อคิดว่าสวดมนต์ข้ามปีอยากจะขอเชิญ บรรดาญาติโยมที่มี <coughs> อยู่ใกล้เคียงหรือว่ามีศรัทธาให้มาสวดมนต์ข้ามปี วันที่ 31 เวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไป จนถึงเวลาตีหนึ่งของปีใหม่ เพราะนั้นขอให้ทุกท่านได้มาพร้อมเพรียงกัน แล้วหลวงพ่อจะให้ข้อคิดสำหรับอวยพรปีใหม่นี้ไว้ล่วงหน้าว่า <coughs> สั้นๆ 1 คิดดี 2 พูดดี 3 ทำดี 3 อย่างนี้ทำดี 3 อย่างนี้ดีเลิศประเสริฐนักแล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดังที่กล่าวแล้วจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน เจริญด้วยสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง มีอายุยืนยาวนาน เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ